ธัญญ่า ธัญญาเรศลั่น เตือนสาวมือที่ 3 ระวังจะโดนฟ้องไม่รู้ตัว หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว หลังมีข่าวลือว่าจะหย่ากับสามี ซึ่งในตอนนี้ยังไม่ได้หย่า สถานะคือสามีภรรยากันอยู่ และก่อนที่จะจบรายการคุยแซ่บโชว์ ธัญญาในฐานะพิธีกรรายการและเป็นเพื่อนสนิทของหนิง ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า สถานะตอนนี้ยังเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บุคคลที่ 3 ที่เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไร ที่ทำให้ครอบครัวเขามีสาเหตุให้แตกแยกสั่นคลอน ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเตือนสาวๆทั้งหลาย หรือบุคคลที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่จดทะเบียนสมรส เขามีกฎหมายคุ้มครองบ้านใหญ่ การที่บ้านใหญ่เจ็บปวดทุกข์ใจ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกสังคมอยู่แล้ว ก่อนที่จะทำอะไรคิดดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ